คลิปวิดีโอหรือพอดแคสต์ที่ท่านจะได้รับชมรับฟังดังต่อไปนี้ อาจมีเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับ หรือความเชื่อ ขอท่านผู้ฟังผู้ดูโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อันหนึ่ง หากมีข้อความการเอ่ยอ้างช่วงใดผิดพลาด หรือทำให้เกิดความไม่สบายใจ ทางผู้จัดทำต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขอบคุณครับ
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับผม พบกับช่องตรัยโศกเล่าเรื่องอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมมีประสบการณ์หนึ่งปีนะครับ หลังจากสึกแล้วก็ได้มีโอกาสได้เป็นลูกศิษย์วัดมาเล่าให้ฟังนะครับ ถือว่าฟังแก้เหงาฟังรอเวลามาม่าสุกก็ได้นะครับผม ปกติแล้วเนี่ยคนที่บวชบวชแล้วก็เป็นบวชเป็นพระแล้วก็สึกเนี่ยเขาจะให้อยู่วัดสามวันเจ็ดวันเพื่อเป็นการ เอ่อ เหมือนอยู่เพื่อเขาเรียกว่าอะไร ชด ชดเชย ชดใช้อะไรสักอย่างนะครับ เหมือนอยู่ อยู่เพื่ออยู่กรรมอยู่อะไร ผม ผมก็เรียกไม่ถูกนะครับ ทั้งที่บวชมาแล้วก็ผมเป็นคนอย่างนี้นะ สมองค่อนข้างเกลี้ยงเกลาครับ แต่ผมเนี่ย พอสึกมาแล้วเนี่ย กลายเป็นลูกศิษย์วัดเลย หนึ่งปีนะครับ หนึ่งปีเต็มเลย สามร้อยหกสิบห้า วัน แต่ว่าไม่ได้ไปอยู่วัดทุกวันนะครับ ผมก็มี งานอดิเรก ซึ่งเป็นงานอิสระทำอยู่บ้าง ถ้ามีเวลาก็ไป ซึ่งก็อาทิตย์นึงไปสัก ห้าวัน หก วันนะครับ ไปอยู่วัดเพื่อไปปรนนิบัติกับพระปรนนิบัติ หลวงพ่อ ปรนนิบัติหลวงน้า พระอาจารย์ที่ผมเคารพนะครับ ทีนี้เรื่องที่ผมจะนำมาเล่าวันนี้ครับ มันเป็นจังหวะหนึ่งที่อดีตสหธรรมิกนะครับ ตอนที่ผมบวช ท่านเป็นพระต่างวัดที่มีความเขาเรียกว่าไง มีสัมพันธไมตรีที่ดีต่อกันนะครับ ท่านชื่อหลวงน้าเฉลิมครับ ท่านเป็นวัดอยู่แถวแถวอำเภอที่จะติดกับพิษณุโลกนะครับ แล้วก็ท่านเหมือนเหมือนชะตาผลักเรามาเจอกันนะครับ ตอนอยู่ในผ้าเหลืองก็คุยกันถูกคอแหละ เพราะว่าท่านชอบพูดเรื่องของขลัง ชอบพูดเรื่องอภินิหาร ตำนานนู่นนี่นั่น ส่วนผมเนี่ยเป็นประเภทชอบฟัง ท่านพูดผมฟัง ท่านพูดผมฟัง นานๆจะตอบว่า เออ สักทีหนึ่ง อะไรประมาณนี้นะครับ อ่า หลวงน้าเฉลิมเนี่ย เออ หลวง ต้อง ต้องเรียกหลวงน้านะครับ ต้องขออนุญาตเรียกว่าหลวงน้า เพราะว่าปัจจุบันท่านก็ยังบวชอยู่ครับ หลวงน้าเฉลิมเนี่ยคือเป็นเป็นคนที่ชอบในเรื่องของขลัง ของขลังแบบ ชอบแบบเข้าเส้นเลย เคยมีครั้งหนึ่งครับที่ท่านได้ ได้เหล็กน้ำพีมา คือได้ได้มาประมาณยาวประมาณ ฝ่ามือหนึ่งนะครับเป็นเหล็กน้ำพีแท้ๆเลยนะครับไม่รู้ว่าท่านไปหาวิธีไหนที่ได้มาแล้วก็ ท่านก็บอกว่าท่านจะเอาเหล็กน้ำพีเนี่ย ให้ช่างตีเป็นมีดหมอนะครับมีดหมอแล้วก็ ท่านก็ไปสรรหา ไม้ประดู่ดำตายพรายมาอีก บอกว่าไอ้ไม้ประดู่ดำเนี่ยท่านจะมาทำเป็นฝัก แล้วก็ด้ามนะครับผมก็เออท่านก็เก่งเนาะไปหามาจนได้ไว้ไอ้ของพวกนี้ซึ่งมันไม่ใช่ของที่จะหากันได้ง่ายๆนะครับที่เป็นของแท้นะครับ ท่านก็ใช้ ทั้งทุนทรัพย์ที่ท่านมีเองนะครับแล้วก็เวลาเนี่ยให้ช่างที่ไว้ใจเนี่ยทำให้พอทำออกมาแล้วมันสวยครับเป็นมีดหมอที่สวยมากเลย นะครับทั้งด้ามทั้ง ตัวใบเนี่ยออกด้ามกับด้ามด้ามกับฝักเนี่ยเป็นสีดำนะครับดำสนิทเลยตามเนื้อไม้เลยนะครับส่วนตัวใบมีดเนี่ย อย่างที่รู้กันคือถ้าเป็นเหล็กน้ำพีจากจากจังหวัดอุตรดิตถ์เนี่ยเขาก็จะมีวิธีการทำให้ ตัวเหล็กเนี่ยมัน เป็นสีปีกแมงปีกแมงทับนะครับซึ่งความจริงแล้วตัวเหล็กเนี่ยมันเป็นสีเงินอยู่แล้วนะครับแต่ก็มีการลมให้มันเป็นสีปีกแมงทับซึ่งกรรมวิธีนี้ผมไม่ทราบแน่ชัดนะครับ ทีนี้พอได้มาเนี่ยท่านบอกว่าความจริงแล้วมันทนสิทธิ์อยู่แล้วมันเป็นของขลังอยู่แล้วเนี่ยไม่ต้องไปเสกอะไรมากแต่ว่า ถ้าเพิ่มได้ก็สมควรเพิ่มไหมท่านถามผมแบบนี้นะครับซึ่งตอนนั้นบวชด้วยกันนะ บวชบวชบวชอยู่ตอนนั้นผมบวชอยู่นะครับท่านก็บอกว่าถ้าถ้าเราเพิ่มได้เนี่ยเราก็สมควรเพิ่มนะ เพิ่มให้มันขลังขึ้น แล้วบังเอิญครับประจวบเหมาะเหลือเกิน ประจวบเหมาะที่ว่า มันมีงานเขาเรียกงานถ้าเป็นภาษาพระก็คืองานมาติกาก็คืองานศพนั่นแหละครับงานเผาศพ ทางผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาตายทั้งกลมครับ หลวงหลวงน้าเฉลิมท่านก็เลยเนี่ยฝากสัปเหร่อ เอามีดเนี่ย มีดมีดที่เป็นของขลังที่เป็นทนสิทธิ์ในตัวอยู่แล้วเนี่ย ไปยัดไว้ใต้โลง นะครับ ก่อนจะเผา เพื่อที่จะให้ ความเฮี้ยนความอะไรของวิญญาณผีตายทั้งกลมเนี่ย ทำให้มีดเล่มนี้มันขลังขึ้นไปอีกนะครับกะว่าถ้าเสร็จพิธีนี้เมื่อไหร่เนี่ยเอามีดออกมาเมื่อไหร่ ผีร้ายมารร้ายตัวไหนก็ตามเนี่ยแค่ชักออกมาครึ่งใบท่านบอกนะครับชักออกมาไม่ถึงครึ่งใบเนี่ยผีหนีกระเจิงหมดครับ ผมซึ่งเป็นสหธรรมิกที่ท่านบอกว่าสนิทมากๆ ท่านบอกแบบนี้นะครับ ถูกใจเหลือเกินสนิทมากๆ จำต้องอยู่รอ ที่วัด วัดที่จัดการฌาปนกิจนะครับ แทนที่ผมจะได้กลับวัดไปพักผ่อน ผมก็ตั้งนั่ง ผมก็ต้องนั่งรอจนกระทั่ง ลุงสับปะเหร่อแกเผาศพเสร็จ นะครับ ก็ดึกเลยนะฮะ เรียกว่าดึกเลย โชคดีหน่อยที่ คุณโยมที่เสียชีวิตตอนนั้นเนี่ย ดวงวิญญาณเขาเห็นใจนะครับ ยอม ยอมให้ร่างมอดไหม้กลายเป็นขี้เถ้าเร็วหน่อย แต่ว่ากว่าจะได้มีดก็เช้าแหละครับ ก็คือผมต้องค้างที่วัดนั้นแหละ ดีที่มันไม่ใช่ช่วงเข้าพรรษา แล้วก็เป็นวัดที่เรารู้จักกัน ผมก็เลยสามารถค้างได้นะครับ ทีนี้ก็ถึงเวลาไป เก็บผลประกอบการ ท่านเรียกแบบนั้น ก็ไปเลยช่วงไปตั้งแต่สัปเหร่อเขาเตรียมเก็บกระดูกอะฮะ ตั้งแต่ญาติคนเสียชีวิตยังไม่มา พอเขี่ยออกมาครับ มีด เหล็กน้ำพีนะครับ ด้ามไม้ประดู่ดำ ฝักไม้ประดู่ดำ ซึ่งกะว่ายัดใต้โลงเอาไป แล้วก็ยัดใต้โลงไว้แล้วเนี่ย จะขลังครับ เหลือแต่ใบไม้ไหม้หมดเลยนะครับ ทั้งด้ามทั้งฝักไม่เหลือเลย เหลือแต่ใบ เหลือแต่ใบมีดอย่างเดียว ดำปีเลยครับ ได้ของขลังสมใจเลย หน้า พระอาจารย์เฉลิมนี่ละห้อยเลยครับ แต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าพระอาจารย์ เอ่อ หลวงน้าเฉลิมเนี่ยท่านเป็นคนที่ฝักใฝ่ในเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับ ชอบเรื่องนี้อยู่แล้ว ท่านก็อ่ะไม่เป็นไร อย่างน้อยเหลือใบมีดก็ยังดี มันก็คงขลังแหละ ท่านก็เก็บใส่ย่ามไว้ แล้วก็บอกผมว่า เนี่ยสักวันหนึ่งเผื่อไปเดินธุดงค์ด้วยกัน อาจจะได้ใช้ก็ได้อะไรเงี้ย ผมซึ่งบวชแค่พรรษาเดียวนะครับ ก็ไม่มีโอกาสได้ไปธุดงค์ เพราะว่า พระนวกะเนี่ยท่านไม่ให้ออกธุดงค์ นอกจากจะมีครูบาอาจารย์ไปด้วยนะครับ นวกะคือพระที่บวชยังไม่ พ้นห้าพรรษานะครับ ไม่สามารถออกไปธุดงค์เองได้นะครับ ยกเว้นจะรั้นจริงๆ หรือว่าเก่งจริงๆนะครับ ทีเนี้ย อพอผมสึกผมก็ไปไปมาๆ แล้วพระท่านหลวงน้าเฉลิมเนี่ยท่านก็ไปไปมาๆเหมือนกัน ไปเที่ยวหา เพราะว่าท่านก็มีสหธรรมิกอยู่วัดที่ผมเคยบวชเนี่ยเยอะเหมือนกัน บังเอิญเหลือเกินครับ วันนั้นผมไปแล้วก็หลวงน้าเฉลิมท่าน เดินหอบข้าวหอบของ แบกกลดเลงเลงเดินเข้าวัดมา ผมรู้สึก ผมเห็นแววไม่ดีแล้วครับ และแวว แววครึ้มมาแต่ไกลเลย พอเห็นหน้าผมท่านก็ยิ้มเลยครับ แล้วก็ ว่าไงทิศสบายดีไหมครับ ผมก็อยากจะตอบในใจว่า สบายดีจนกระทั่งมาเห็นหน้าท่านนี่แหละ แต่ก็เกรงใจครับ กลัวบาป อ่าโดยที่ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรมากมายครับดื่มน้ำพอให้หายกระหาย แล้วท่านก็ชวนผมแล้วว่าเนี่ยผม ได้ข่าวว่าแถวแถวท่าปลามีวัดร้างอ่ะ ไปไปธุดงค์เป็นเพื่อนผมหน่อย ผมก็หา ให้ผมไปธุดงค์เนี่ยนะ เออไปกันไปกันยังไงอะไรยังไงผมเรียบเรียงไม่ถูกนะครับณตอนนั้นนะท่านก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะมี พระเพื่อนนะครับเราพูดกันง่ายๆก็คือเดี๋ยวจะมีพระเพื่อนตามมาอีกสองรูป เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวเราเริ่มออกเดินธุดงค์กันเลย ซึ่งจากตัวอำเภอเมืองไปท่าปลานะครับไม่ใช่ใกล้ๆนะครับ และผมไม่สามารถจะมองหาใครที่จะไปช่วยผมได้ด้วย สรุปแล้ว ไม่มีข้ออ้างไม่มีข้อปฏิเสธแล้วผมก็ดันว่างงานช่วงนั้นพอดีก็เลยอ่ะไปเลยตามเลยไหนๆเราก็เคยเป็นสหธรรมิกกัน คุยกันถูกคอนะครับ หน้าที่ของผมในการไปกับ เหล่า ภิกษุผู้มุมานะในการ หาโมฆะธรรมทั้งหลายนะครับทั้งสามรูปเนี่ยก็คือ แบกในสิ่งที่ท่านแบกไม่ไหว ซึ่งสิ่งที่ท่านแบกไม่ไหวก็คือย่ามของแต่ละท่านนะครับ ตุงเหลือเกินไม่รู้จะตุงไปไหน นะครับ อัดแน่นไปด้วยของใช้ที่แต่แต่แต่เป็นของใช้ที่จำเป็นจริงๆนะครับเพราะว่า ถึงหลวงนาเฉลิมท่านจะชอบอะไรแบบนี้แต่ว่าท่านก็เคร่งในพระธรรมวินัยเหมือนกัน นะครับ เราเดินกันออกจากวัดที่ผมอยู่เนี่ยประมาณหกโมงเช้าเนี่ยหลังบิณฑบาตเสร็จก็ไปละ เดินไปจน ไปพักค้างแรมอยู่แถวแถว อยู่อยู่ได้เกินครึ่งทางแล้วล่ะก็ไปไปพักค้างแรมอยู่ที่วัดวัดหนึ่งนะครับผมไม่ไม่ขอเอ่ยก็แล้วกัน ซึ่งท่านต้อนรับดีมากวัดนั้นนะครับต้องขอขอบพระคุณด้วย นะครับแล้วก็ต้องกราบขอบพระคุณเจ้าอาวาสที่ ไม่รังเกียจรังงอนพระบ้านนอกอย่างพวก อย่างพระบ้านนอกแล้วก็พระแปลกหน้านั่นนะครับปกติเขาจะต้องมีการถามหาใบสุทธิท่านมาจากไหนอุปัชฌาย์ท่านเป็นใครอะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้ก็บอกเจตนารมณ์ว่าจะพักวันนี้แล้วก็จะไปที่วัดนั้น วัดร้างแห่งนั้นซึ่ง เจ้าอาวาสในวัดที่พักคืนแรกเนี่ยท่านก็บอกว่าหืม จะไปจริงๆเหรอวัดนั้นไม่มีใครไปนะไม่มีใครกล้าไม่มีใครกล้าไปนะ ถึงไปก็ไม่มีใครกล้าอยู่นะ หลวงน้าเฉลิมครับ ไม่ใช่คนห้าวแต่เป็นคนพูดตรง ไม่มีใครกล้าแต่ผมกล้าครับผมจะไปอยู่ที่นั่นถ้าผมอยู่ได้ผมจะพัฒนาให้วัดนั้นดีขึ้น ให้วัดกลับมาเป็นวัดไม่ใช่วัดร้างแบบนี้ อ่ะเจตนาแรงกล้าเจ้าอาวาสเอาใจช่วยนะครับตกเช้าฉันเช้าเสร็จก็ไป เดินทางไปอีกประมาณครึ่งวันก็ถึง ไปถึงประมาณเกือบเกือบบ่ายนะครับ เป็นวัดร้างจริงๆครับ มีแค่ เขาเรียกว่าอะไร เป็นโบสถ์หลังเล็กๆนะครับ เป็นโบสถ์หลังเล็กๆ กุฏิเก่าๆอีกสองหลัง แล้วก็ศาลาไม้นะครับ ยกพื้นสูงไม่เกินหัวเข่า หนึ่งหลังนะครับ แล้วก็มีพระประธานองค์ใหญ่เนี่ย ในโบสถ์หนึ่ง หนึ่งองค์ นะครับ เป็นพระประธานทองเหลือง แล้วก็ที่ศาลาเนี่ยหนึ่งองค์ เราเลือกที่จะพักกันที่ศาลาครับ ดีหน่อยที่ว่า ยัง ยัง ยังพอมีแม่น้ำอะไรให้เราไปตักมา มาอาบมาอะไรได้ มาซักผ้ามาอะไรได้นะครับ กิจวัตรของการธุดงค์นะครับ ทาง หลวงน้าเฉลิมกับสหธรรมิกของท่านอีกสองรูปเนี่ย ก็ ก็ปฏิบัติตาม ตามข้อวัดทุกอย่าง สวดมนต์ทำวัดเดินจงกรม นะครับ จนประมาณ สามสี่ ทุ่มเนี่ยก็ ถึงเวลาเข้านอนละ ตัวผมเนี่ย ซึ่งณ สถานะณตอนนั้นเนี่ย ไม่ใช่พระ ผมหลับตั้งแต่สองทุ่มละ เหนื่อยนะครับ เหนื่อยมากๆก็หลับแต่สองทุ่มประมาณสามทุ่มครึ่งเนี่ยท่านก็มาปลุก บอกว่าเออเนี่ยเดี๋ยวจะสวดมนต์ก่อนนอนนะ อ่าโอเค สวดมนต์ก็สวดมนต์ เรานอนกันแบบนี้ครับ นึกภาพตามนะครับ หลวงน้าเฉลิมนอนติด พระประธาน นะครับ แล้วก็เป็นสหธรรมิกสองท่าน นอน ต่อต่อกันมา และผม นอนอยู่นอกสุดนะครับ โดยเว้นระยะห่างประมาณสามเมตรจาก จาก มุ้งกดที่พวกท่านกางไว้นะครับ เพราะว่าเราเป็นฆราวาสแล้วในณเวลานั้นนะครับ ซึ่งจุดที่ผมนอนเนี่ยมันห่างจาก ทางลงศาลา ไม่ถึงห้าเมตร นะครับ ก็หลับไปไม่มีอะไรครับ ไม่ ไม่ได้คิดอะไรมากมาย มัน คือมันแรกๆมันน่ากลัวจริงๆครับ พอช่วงหัวค่ำมันน่ากลัวมันวังเวงวิเวกวังเวงวิเวงโหวงอะไรพวกเนี้ย แต่พอถึงเวลาจริงๆ คนเรากลัวก็กลัวแป๊บเดียวแหละฮะ ที่แปลกที่ใหม่เนี่ยเราจะกลัวแป๊บเดียว ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมง เราทำใจให้ชินมันก็ชินเอง ประมาณผม ผมกะเวลาไม่ถูกครับ ว่าจำ จำไม่ได้ว่าไม่ได้ดูนาฬิกา แต่น่าจะดึกแล้วแหละ ดึกน่าจะเกินเที่ยงคืนไปแล้วแหละ อ่า ผมรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนครับ ไม่ใช่การ สั่นสะเทือนจากการกระทืบ เท้าลงพื้น ไม้กระดาน ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ แต่เป็นการสั่นสะเทือนโดยการ งัดไม้กระดานออกจาก จุดที่มันอยู่ครับ เหมือนไม้กระดานมันจะตอก ตอกตะปูใช่ไหม หัวท้าย ฝั่งละสองดอก ตอกไว้อะไรอย่างเงี้ย ตอกยึดไว้ มันเป็นการงัดครับ เพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้ มันจะไม่ได้ดังตึง แต่มันจะดังปึ้ง แล้วก็สะเทือน สะเทือน สะเทือนไม้แผ่นนั้นทั้งแผ่น แล้วก็ตามด้วยสะเทือนทั้งศาลา พอปึ้งเนี่ยผมลืมตาตื่นเลย นึกในใจ หลวงน้าเฉลิมเล่นอะไรอีก เออ ดึกดึกดื่นดื่นไม่ยอมหลับยอมนอน หัวผมก็พงกพงกหัวขึ้นมาดูก็เห็น เห็นผ่านมุ้งกดจางๆว่าเออทุกทุกรูปยังนอนปกติ ผมยังไม่ทันทิ้งหัวทิ้งหัวลงหมอนเลยฮะ ลั่นอีกปึ้ง คือมันไม่ใช่ไม้ลั่นปกติแล้วนะครับเพราะว่า พอปึ้งที่สองเนี่ย หลวงน้าที่อยู่ใกล้ผมที่สุดเนี่ยท่านผงกหัวขึ้นมาบ้าง ท่านหันมามองผมก่อนนะครับเอาหน้าแนบมุ้งกลด คือผมเห็นเลยเลยแหละว่า สายตาของท่านนะส่งส่งเป็นคำถามมาว่าได้ยินใช่ไหม ผมก็พยักหน้าเออได้ยิน ท่านยังไม่ทันได้หันไปถามไถ่อะไรใครๆเลยนะครับ ลั่นอีกปึ้ง หลวงน้าท่านถัดไปครับ พงก พงกหัวขึ้นมา แล้วก็เหมือนท่านซุบซิบคุยกันนะครับ ซุบซิบคุยกันว่าเหมือนได้ยินว่าว่าเออถ้าจะไม่ดีแล้วมั้งอยู่ไม่ได้แล้วมั้ง หลังจากนั้นนะครับไม่ถึงไม่ถึงนาทีด้วยซ้ำมั้ง คราวนี้ลั่น ปึ้ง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 เหมือนแบบ ไม้กระดานมันถูกงัดเรียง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 กันนะครับ หลวงน้าเฉลิมนะครับไม่ไม่ได้ผงกหัวขึ้นมาเหมือนคนอื่นที่เขาทำกันนะครับ แต่ท่านลุกพรวดแล้ววิ่งออกไปเลยครับ เขาวิ่งไปทางมุ้งกดนะครับ วิ่งออกไปเป็นผีมุ้งมุ้งกดเลย แล้วก็ตามด้วยหลวงน้าอีกสองรูปนะครับที่เป็นสาธมิกของท่านวิ่งตามลงจากศาลาไป ผมซึ่งอยู่ ใกล้ทางออกที่สุด กลับกลายเป็นคนที่ลงจากศาลาเป็นคนสุดท้าย ผมไม่เห็นอะไรนะฮะ ผมบอกเลยว่าผมไม่เห็นอะไร ผมได้ยินแค่นั้น ทุกคนไปรวมตัวกันอยู่ที่ทางเข้าวัดครับคืนนั้น ถามถามใครก็ไม่ตอบว่าที่วิ่งเนี่ยหนีอะไรกัน จนจนเช้าอะครับหลวงน้าเฉลิมท่านมาบอกว่า เมื่อคืน ท่านได้ยินแต่ปึ้งแรกแล้ว แต่ท่านแกล้ง นอนแกล้งไม่ กระโตกกระตากเพราะคิดว่า อ่ามันเป็นปกติธรรมดาของวัดร้างที่เขามีเจ้าที่เจ้าทางเขาคงจะหวงแหละเขาคิดว่าเรามาไม่ดี ท่านก็พยายามแผ่จิตแผ่เมตตาว่าเออนะ ท่านมาดีนะท่านมาธุดงค์ และท่านก็คิดว่าถ้าท่านอยู่ที่นี่ได้ท่านก็จะ บูรณะวัดแห่งนี้ให้ดีขึ้น แต่ก่อนที่จะมีเสียงปึ้งที่สองเนี่ยมันมีเสียงพูด ก้องอยู่ในหูท่านก่อนบอกว่า เอ่อตอนประมาณว่าเขาไม่ต้องการเขาอยากให้ได้แค่เนี้ยเขาอยากให้วัดนี้อยู่เป็นแบบนี้ไม่ต้องการให้มีพระมาอยู่ นะครับหลวงน้าเฉลิมก็ดื้อครับบอกว่า ท่านก็นอนนิ่งอ่ะไม่ตอบครับจนกระทั่งมันมีเสียงปึ้ง แล้วก็ทุกคนก็เหตุเหตุการณ์มันก็เป็นอย่างที่ผมเล่าให้ฟังนั่นแหละครับ แล้วที่หลวงน้าเฉลิมแกลุกพรวดแล้วก็หนีเนี่ย เพราะว่า หลังจากลั่นปึ้งปึ้งปึ้งสุดท้ายเนี่ยมันมีเสียงตะโกนนะครับซึ่งท่านได้ยินคนเดียว พระลูกวัดรูปอื่นเออพระอีกสองรูปมันไม่ได้ยินนะครับ หลวงน้าเฉลิมท่านบอกว่า ถ้าไม่ไปกูจะหักคอนะ นี่พูดกับพระนะครับ ถ้าไม่ไปนะกูจะหักคอนะหลวงน้าเฉลิมดีดตัวขึ้นได้ก็วิ่งนะครับ วิ่งเสร็จอีกหลวงน้าอีกสองรูปเนี่ยที่วิ่งตามเนี่ย ไม่ใช่ว่าเห็นนะครับเห็นหลวงน้าเฉลิมวิ่งท่านก็เลยวิ่งตามส่วนผมซึ่งไม่เห็นอะไรเลยแล้วก็ งง แล้วก็วิ่งลงมาจากศาลาเป็นคนสุดท้าย ก็บอกว่าเนี่ย ผมไม่ได้เห็นอะไรนะผมได้ยินอย่างเดียวแล้วก็ไม่ได้ยินอย่างที่หลวงน้าเฉลิมพูดด้วย นะครับ หลวงน้าเฉลิมท่านก็เลยบอกว่าสมแล้วแหละที่ท่านเจ้าอาวาสวัดนั้นนะเขาบอกว่าไม่มีใครอยู่ได้หรอกวัดเนี่ย และท่านก็คงอยู่ไม่ได้ด้วยเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นการแผ่เมตตาหรืออะไรก็ตามเนี่ย เจ้าของเก่าเขาไม่รับเลย นะครับแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าเจ้าของเก่าเนี่ยเขาเป็น เป็นสัมภเวสีแบบไหนเป็นพระมาก่อนเป็นเสื้อวัดหรือเป็น ฆราวาสที่ตายนะครับ สรุปก็คือการเดินธุดงค์ครั้งนั้นไม่ได้ทำไม่ได้อะไรเลยครับนอกจากเหนื่อยและเหนื่อย นะครับ หลวงน้าเฉลิมท่านก็อ่ะ ในเมื่อจุดหมายครั้งนี้เราล้มเหลวไปแล้วท่านก็ธุดงค์กลับวัดเดิมซึ่งผมก็ทำหน้าที่เดิมครับแบก แบกแล้วก็แบกเหมือนเดิม พอกลับมาถึงวัดก็พักกันอยู่ สองสาม วันแล้วก็หลวงน้าเฉลิมท่านก็จะกลับวัดไปของท่านนะครับกลับไปอยู่วัดของท่านก่อน ยังมิวาบอกผมว่าถ้าครั้งหน้ามีธุดงค์ไปไหนเดี๋ยวจะโทรบอกนะ ผมเลยว่า เดี๋ยวผมขอคิวก่อนดูคิวก่อนซึ่งความจริงไม่ได้มีคิวอะไรหรอกครับ คือผมว่างตลอดแหละมีงานอดิเรกผมทำที่ไหนก็ได้แต่ว่าถ้าไปอย่างเงี้ยอย่าเอ่อมันมันมันอันมันจะเรียกว่าอันตรายอันตรายมันจะเรียกว่า ขำมันก็ขำนะครับตลกก็ตลก เพราะว่า ตั้งแต่ผมบวชเนี่ยผมรู้แล้วครับว่า พระแท้ ต้องเดินได้นะครับต้องเดินบิณฑบาตได้และพระแท้ไม่ได้การันตีว่ากันผีได้นะครับ ไม่ใช่ว่าผีหลอกพระไม่ได้นะครับ พระถูกผีหลอกเยอะแยะเลยนะครับเกลื่อนเลยแหละ แล้วผมก็ถามหลวงน้าเฉลิมว่าแล้วไอ้ใบมีดเหล็กน้ำพีอ่ะ เหล็กน้ำพีกับไอ้ด้ามประดูกับฝักประดูดำตายพายของท่านนะทำไมไม่ใช้อ่ะ หลวงน้าเฉลิมบอก นึกไม่ออกลืมลืมว่ามีของดีผมก็เลยบอกว่ามันไม่ใช่ของดีหรอกผมหลวงหลวงน้าผมก็เรียกแบบนี้เนาะ มันไม่ใช่ของดีหรอกถ้าเป็นของดีจริงๆเนี่ย เขาไม่มากวนเราหรอกผมก็พูดแบบนี้นะครับด้วยความที่เราสนิทกันนะครับ หลวงน้าเฉลิมท่านก็หัวเราะแห้งไปแค่นั้นเอง เรื่องราวของ ช่วงหนึ่งนะครับที่ที่ได้ออกธุดงค์ในฐานะของฆราวาสในฐานะของลูกศิษย์วัดนะครับ ก็ก็มีแค่นี้นะครับความตื่นเต้นมันอาจจะแบบ ฟังดูไร้สาระนะครับแต่ว่าณเวลานั้นผมอยากให้ได้สัมผัสกัน จริงๆว่า อพอเราอยู่ในจุดที่คิดว่าพึ่งได้ สิ่งที่เราอยู่ด้วย ไม่ว่าจะเป็นภิกษุที่เราอยู่นอนอยู่ข้างๆเราหรือว่าพระประธาน องค์เบ้อเร่อเลย ที่เราคิดว่าเป็นที่พึ่งได้แต่กลับพึ่งไม่ได้นะ ใจมันเสียจริงๆนะครับ จังหวะที่ หลวงน้าเฉลิมแล้วก็ สหธรรมิกของท่านสองรูปเนี่ยวิ่งลงศาลาโดยทิ้งผมไว้อยู่ตรงนั้นไม่มีไม่มีการเรียกไม่มีการห่วงผมเลยเนี่ย หน้าแม่ผมลอยมาเลยนะครับตอนนั้น กูโดนแน่แล้วแต่ว่าดีหน่อยที่ว่าหันไปแล้วไม่เจออะไรแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกเลย นะครับ สำหรับวันนี้ครับผมก็มีเรื่องเล่ามาฝากแค่นี้แล้วก็ ถ้า ขอต้องต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ฟังมาจนถึงตอนนี้นะครับแล้วก็ถ้ามีอะไรผิดพลาดตรงไหน อยากฟังเรื่องแนวไหนอยากให้ตรัยโศกเล่าเรื่องแนวไหนเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันได้ สำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ